วันนี้เราจะมาแนะนำที่พักในจังหวัดนครสวรรค์ที่สามารถใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันได้ ที่นี่มีชื่อว่าโรงแรมหมีกอดหมอนค่ะ ก็หลังจากที่เราเช็คอินแล้วก็เอากระเป๋าไปเก็บแล้วนะคะ เราก็จะมาเดินเล่นชมสวนในที่พักกัน ที่นี่ก็จะรายล้อมไปด้วยต้นไม้นะคะ บรรยากาศดีเขียว ต้นไม้เขียวขจี บรรยากาศร่มรื่น มีการตกแต่งอาคารด้วยอิฐ แล้วก็ทาปูนด้วยสีส้ม แล้วก็มีการตกแต่งสไตล์วินเทจนะคะ ให้ฟีลเหมือนเรามาพักที่ต่างประเทศเลย ส่วนห้องที่อยู่ทางด้านขวามือนะคะ ก็เป็นห้องที่เราจะใช้ทานอาหารเช้าในวันพรุ่งนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะพาไปที่จุดเช็คอินของโรงแรมนะคะ ต่อมาโซนด้านหน้านะคะก็จะมีจุดนั่งพักผ่อน เป็นการจัดสวนสไตล์อังกฤษนะคะ ก็บรรยากาศร่มรื่นมากๆเลย ก็เหมาะสำหรับการมานั่งชิลๆหรือจะมานั่งอ่านหนังสือก็ได้นะคะ ส่วนโซนด้านในที่พักนะคะก็จะมีเป็นสวนแล้วก็เป็นบ่อน้ำพุค่ะ ก็แบบว่าให้ฟีลเหมือนมาเดินเล่นสถานที่ท่องเที่ยวเลยนะคะ นอกจากบรรยากาศที่สวยๆแบบนี้แล้วนะคะ แต่ละห้องพักก็จะมีที่จอดรถส่วนตัวให้นะคะ ซึ่งห้องนอนก็จะอยู่ด้านบนชั้น2ค่ะ
แทนนี่เรามาถึงห้องพักของเรานะคะ เราพักที่ห้อง A07 นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันค่ะ ว่าเป็นอะไรกันบ้าง แดม เฮ้ยวันนี้เรามานอนกัน3คนนะคะ มีที่สำหรับ3เตียง มีทีวีให้ มีแอร์ แล้วก็มี ลิ้นชักเก็บของ โอ้
เรานอนแบบสามเตียงสามคน
ใช่ ก็มีตู้เย็นให้
เตียงมีน้
มีโทรศัพท์ มีที่นั่งอ่านหนังสือ โคมไฟ ก็วิวก็มองจากตรงนี้ได้
ำจะพาไปดูห้องน้ำหน่อยสิ
ดูห้องน้ำ
ขับขี่ปลอดภัย มีน้ำใจและมีสติเสมอนะคะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมรายการคดีเด็ด
ห้องน้ำมันจะแยกกัน
โดย อาจารย์
เป็น
ค่ะ
สองห้องน้ำกระจกบานใหญ่มาก
อืม
และด้านนี้ เป็น ห้องอาบน้ำ นี่น่าจะต้องเปิดออก
ว้าวเอาดอ
แทน อ่ะมันมีฝักบัวตรงนี้ด้วยอ่ะ อาบตรงนี้ก็ได้นะ ปิดประตูตรงเนี้ย ใช่ปะ
ใช่มันอาบเลย
ปั๊บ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 เอา
<laughs>
<laughs> แล้วก็อาบน้ำตรงนี้
ปิดไม่สนิทเท่าไหร่
ตรงนี้เอาดอ จะมองเข้าไปข้างบน สูง
ก็จะโปร่งๆหน่อยครับ
ใช่ อันนี้เป็นข้างในห้องพัก นี่ไม่ได้ดูเมื่อกี้ลืมดูแผนผังตรงข้างหน้าห้อง มันมีเหมือนสวนด้วยอ่ะ เดี๋ยวค่อยไปเดินดู นี่ก็มีอะไรให้ มีพวกสบู่ เฮ้ย มีแปรงสีฟันให้ด้วยนะ แชมพูอะไรอย่างเงี้ย มีให้
ไหนแปลน
เอ้ยเราพักอยู่ตรงนี้ห้อง A7 ใช่ไหมแล้วมันจะมีตรงนี้มีสวน แล้วก็มีบ่อน้ำเดี๋ยวเราค่อยไปดูนี่ตรงที่เราเข้ามาที่ออฟฟิศดู แล้วก็อันนี้มีอาหารเช้าให้ด้วยเนาะ
ใช่
สำหรับ3คน เราใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันนะคะ
เหลือก็กี่บาทนะ
เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวไอ้ขึ้นไว้ให้ว่าเหลือเท่าไหร่นะคะก็เดี๋ยวเราค่อยเดินลงไปเล่นดูข้างล่างกัน
โอเค
พอเดินมาด้านในนะคะ โซนขวามือก็จะเป็นสวนสำหรับนั่งชิลนะคะ ส่วนทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นบ่อน้ำพุค่ะ แล้วก็ที่อยู่ตรงด้านหน้าเราเนี่ยนะคะ ก็ถ่ายรูปสวยเหมือนกันค่ะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นของอีกที่พักที่อยู่ติดกันหรือเปล่านะคะ ค่ะ แล้วก็จะมาทานอาหารเช้ากันที่ห้องนี้นะคะ
อาหารเช้ากันนะคะ เข้าไปในห้องนี้ค่ะ น่าจะเป็นอันนี้เป็นเมนูข้าวต้มต้มยำไปดูข้างใน
โอเค อ่า
อันนี้ก็เป็นเมนูอาหารเช้าค่ะมีไข่ดาว มีแฮมไส้กรอก แล้วก็อะไรผัดเชโปเหรอ
อืม
ต้มยำแล้วก็ข้าวต้ม
อืม
แล้วก็ของหวานก็จะเป็นพวก อะไรนะ ก็จะเป็นพวกซีเรียลขนมปังประมาณนี้แล้วก็มีขนมปังด้วย
โอเค
จบแล้วค่ะสำหรับการมาพักที่โรงแรมหมีกอดหมอนนะคะสำหรับทริปหน้าเราจะออกไปใช้ชีวิตที่ไหนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ